สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้ป้าแบมพาเที่ยวตลาดนัดใจแก้ววันเสาร์นะคะ มาครั้งแรกนะคะ เรามาดูกันว่ามีร้านอะไรใหม่ๆให้เราได้ชิมกันนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ ซอยข้างโลตัสแล้วก็ตรงมาเลยนะคะ ไม่ได้อยู่จุดเดิมของวันศุกร์นะคะ ข้างสนามบอลนะคะ สนามบอลสนามกีฬานะคะ มาได้เลยนะคะ หรือจะเข้าทางตลาดหนองหอยนะคะ เลยมานะคะ ก่อนจะถึงแยกไฟแดงนะคะ ซ้ายมือถ้ามองด้านซ้ายมือมองเข้าไปนะคะ เข้าปากทางหมู่บ้านก็จะเห็นตรงปากทางปากทางหมู่บ้านเลยนะคะ ปากทางหมู่บ้านหนองหอยนะคะ เขาก็จะมี หมู่บ้านใจแก้วนะคะ ที่หนองหอยนะคะ ก็ก็จะมีตั้งตลาดปิดถนนครึ่งหนึ่งเลยนะคะ หนึ่งเลนเลยนะคะ เหลือเลนเดียวนะ เหลือเลนเดียวนะคะ ถนนจะเหลือเลนเดียวนะคะ ก็จะเป็น ร้านขายของนะคะ หันหน้าชนกัน แล้วคนซื้อก็เดินระหว่างกลางนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการ เปิดตลาดนัดวันเสาร์นะคะ แต่ของกินเยอะมาก ร้านติดร้านเลยนะคะ เป็นของที่ หน้าตา ร้านใหม่ๆ ที่ไม่ใช่ร้านเดิมที่ขายวันศุกร์นะคะ ก็จะรวมร้านหลากหลายมากเลยนะคะ บางร้านจะเป็นร้านวันศุกร์นะคะ แต่รู้สึกว่าจะเป็นร้านใหม่ จะมีที่มีก็จะมีเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้ามือสอง เสื้อผ้า เยอะมากเลยนะคะ ราคาถูกๆนะคะ ห้าสิบบาทขึ้นไปนะคะ ของใช้ สาวๆนะคะ ของกินเยอะมากเลยนะคะ ของทอดนะคะ มีเคบับ มีผักสดนะคะ มีที่ชอบเนี่ยจะมี น้ำเต้าหู้นมสดนะคะ ถุงใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะ แล้วก็น้ำปลาท่องโกนะคะ ชิ้นละบาทนะคะ อร่อยนะคะ เรามาจิ้มนมนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ รู้สึกว่าจะมีร้านค้าเยอะมากนะคะ ไม่เหมือนวันวันศุกร์นะคะ มีร้านค้าที่ แปลกตาไปนะคะ มีเยอะมากเหมือนกันนะคะ มีน้ำพริก มีเคบับนะคะ มีร้านเสื้อผ้านะคะ แล้วก็มีร้านผักผลไม้สดนะคะ ซึ่งเยอะกว่าวันศุกร์นะคะ ไม่มีร้านขายของด้วยนะคะ เป็น ลูกชิ้นนะคะ สามสิบห้าบาทนะหมูยอนะคะ มีแกง แกงไก่ใต้น้ำนะคะ นี่ก็มี ร้านกับข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ มี แหนมนะคะมีร้านแหนม มีน้ำพริกนะคะ ที่แปลกตาอยู่ที่ก็คือมีน้ำพริกนะคะ น้ำพริกเจ้าของร้านนี่ แต่งตัว แบบพิเศษมากเลยนะคะแต่งตัวไม่เหมือนใครนะคะ เป็นการเรียกลูกค้านะคะ แล้วก็มีซูชิมีโรตี มีเคบับนะคะ นี่ก็จะเป็น นี่ก็ผักสดนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะของกินเยอะมากนี่ก็จะเป็นข้าวโพดนะคะ ร้านข้าวโพดยี่สิบบาท นะคะต้มสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยนะคะ คือแปลกตาก็คือร้านนี้จะทำกับข้าว ทำอะไรแบบสดๆใหม่ๆเลยนะคะน่าทานมากเลยนะคะ ยำก็ยำใหม่ๆน้ำพริกก็ตำ แบบคลุกใหม่ๆเลยนะคะนี่ก็จะเป็น ผลไม้ผลไม้ก็สดมากเลยนะคะ มีก้านมีใบ รู้สึกว่าแปลกหูแปลกตานะคะมีปอเปี๊ยะเฟรนช์ฟรายด้วยนะคะ เกี๊ยวทอดคือแปลกแปลกกว่าเพิ่มมาจากตลาดวันศุกร์นะคะ คือแปลกหูแปลกตานะคะ <coughs> เสื้อผ้าก็สวยๆตามเทศกาลก็มี งานที่คริสต์มาสใช่ไหมคะเขาก็จะมีเสื้อผ้างานคริสต์มาสด้วยนะคะ มี กระดาษทิชชู่นะคะก็ไม่แพงนะคะ รู้สึกว่าจะเคยเห็นร้านนี้นะคะที่กระดาษทิชชู่เนี่ยจะไปเป็นตลาดนัด
สวัสดีค่ะหาเจอแล้ว
ขวัญเวียงนะคะ
โอ้โห
แล้วก็จะมีป้านะคะป้าก็จะเป็นแกงอ่อมลาบคั่วนะคะ
หนูไปนู่นปากทางนู่นนะ <laughs> แกงอ่อม
สำหรับวันนี้ก็เป็นแกงอ่อมลาบคั่วสำหรับวันเสาร์นะคะ
แกงอ่อมแม่ สองถุง
วันศุกร์ก็จะเป็น
สองถุงจ้ะ
ลาบปลาเพี้ยนะคะ
พี่ป้าไม่มากะป้าไม่มา
แกงนี่ก็เปลี่ยนตามฤดูกาลของผักนะคะ
อ๋อ เจ้า
นี่ของป้าก็จะมี
ตามหา
สูตรชาววังนะคะเป็น
หาแกงอ่อม เจอแล้วนะคะ นี่นะ <laughs>
เรียกว่าอะไร ลอดช่องสิงคโปร์นะคะของสูตรชาววังนะคะของป้าเขาจะอร่อยมากนะคะ
แจ๊เจ้า
ป้าเขาเป็นคนภาคกลางเขาทำอาหารอร่อยมากเลยนะคะ สุดยอดฝีมือเขาไม่ คือไม่ไม่หวงเครื่องนะคะใส่เครื่องเยอะมากนะคะ นี่ก็จะมีร้านขายขนมนะคะ ชิ้นละสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็จะมี ถั่วต้มนะคะ แล้วก็เว้นทางเข้าไปนะคะก็จะไป ร้านจนถึงปากทางติดถนน เส้นทาง ต้นยางเลยนะคะ นี่นะคะไส้กรอกแคบหมูนะคะ แคบหมูนี่เหมือนจะอยู่ที่ตลาดไอ เหมือนจะมีที่ตลาด สายลมจอยนะคะ เจ้านี้นะคะ มีผลไม้ตามฤดูกาลนะคะ มีกระเป๋ามือสองนะคะ ของไม่แพงนะคะ กระเป๋ามือใหม่ ก็จะราคาสูงหน่อยนะคะ มือสองก็ไม่แพงนะคะ รองเท้ามือสองนะคะ ไส้อั่ว ส้มโอนะคะ แล้วก็มีผลไม้ตามฤดูกาลผักนะคะ ผักก็สิบบาทยี่สิบบาทนะคะ ไม่แพงนะคะ มีกระเทียมนะคะ มีกระเทียมขายด้วยนะคะ หอมแดงกระเทียม นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าที่เขา ทางเดินมันเป็นช่องระหว่างทางระหว่างร้านนะคะ อยู่ตรงกลาง แพะ มันก็จะแคบไปหน่อยนะคะ นี่นะคะ ก็ ขายตั้งแต่สามโมงเย็นนะคะ ของวันเสาร์นะคะ สามโมงเย็นของวันเสาร์ ไปประมาณห้าโมง กว่า หมดแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ น้ำเต้าหู้ถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะ เต้าหู้นมสดถุงสิบบาทนะคะ ถ้าที่อื่นนี่ก็แค่แก้วเดียวนะคะ แต่นี่ตักโอ้โหจนล้นถุงเลยนะ ถุงใหญ่มากนะคะ แล้วก็รสชาติดีมากเข้มข้นด้วยนะคะ มีไอติมขายด้วยนะคะ แล้วก็มีเสื้อหนาวขายก็ ออกแพงนิดนึงนะคะ นี่ก็หมดแล้วนะคะ วกกลับแล้วนะคะ มีชุดชั้นในนะคะ ชุดชั้นในใหม่ขายของสตรีนะคะ มีเสื้อผ้าก็ ห้าสิบบาท ก็สวยๆนะคะ สวยมากนะคะ
วันละพันอ่ะ
ห้าโมงกัน
เหมือนกันนะ
ต้องพอพี่ ไว้บินโดยใจอาวร หากที่พัก
ยื่นขาค่ะ
เอาไม้มา เอาไม้มา
รับกันหรอ รับ